สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็นี่น่าจะเป็นคลิปที่ 145 นะครับ วันนี้ผมอาจจะต้องจัดแบบลากยาวนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าต้องการปล่อยสินค้าในจำนวนมหาศาลเลยนะครับ <laughs> จะไม่มีตังค์เอาของใหม่มาลงแล้วนะครับผมช่วงหลังๆมานี่คือ กลับมาขายอีกรอบนึงเนี่ยนะฮะก็ลูกค้าอาจจะหายไปบ้างบางคนก็ยังไม่ทราบนะครับว่าผมได้ให้บริการอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไรนะครับผมเรื่อยๆนะฮะอ่ะโอเคแบบนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดงานอะไรที่มันแบบว่า เรียกแขกดีนะอ่ะอันนี้แล้วกันนะ ผมมี เป็นขวานนะฮะ ขวานจิ๋ว ไม่จะว่าจิ๋วก็ไม่ใช่จิ๋วฮะขวานเล็กนะครับผมเป็นด้ามไม้ไมกาต้า มีแค่2กล่องเท่านั้นนะครับตัวนี้นะเปิดราคาให้ก่อนเลยดูว่าจะดูเพลินได้เพลินนะครับผมจัดส่งฟรีให้ก่อนเลยครับสำหรับกล่องขวานชุดแรกนะครับราคา450 บาทส่งฟรีนะครับอ่ะแล้วมันฟรียังไงอ่ะจะดูนี่นะฮะ ป๊าบเข้าให้นะครับผม อ่ะ ตัวนี้จะเป็นขวาน ด้ามไม้ไมกาต้านะฮะซองเนี่ยจะเป็นซองผ้าไนล่อนนะฮะแล้วก็จะมีกระดุมเป็นตัวซิปล็อกนะครับผมเนี่ยนะฮะ แกะปุ๊บ แกะพังเลยไหม <laughs> นี่นะฮะตรงนี้จะเป็นนุ่นนะครับเอาออกได้นะ <laughs> นุ่นนะครับผมนี่นะฮะจะเป็น ซองผ้าไนล่อนซึ่งดีไซน์การทำมาเนี่ยก็คือต้องตินิดนึงว่าซองผ้าไนล่อนตัวนี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมมองว่ามันยังไม่เนียบนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับอาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับตัวขวานนะครับผมเขาเลยไม่เน้นย้ำเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ามาดูที่ตัวขวานตัวนี้นะฮะ มันมีความเป็นเอกลักษณ์ก็คือ ผมให้ดูแบบนี้ นี่นะครับ ด้ามของมันเนี่ยจะเป็นด้ามไม้ไมกาต้านะครับผมแล้วก็ตัววัสดุเนี่ยจะเป็นสแตนเลส 440C ซึ่งจะเป็นตัวสแตนเลสตัวเดียวกับทางโคลัมเบียใบเงินนะครับผมเนี่ยนะขวานเจ้าตัวนี้เนี่ยคือ เดี๋ยวผมตั้งให้ดีๆนะครับนี่นะฮะ ดีไซน์แบบนี้เลยเก๋ๆนะครับผมแล้วตัวด้ามเนี่ยนะฮะจะมีหมุดอยู่1ตัว2ตัวนะฮะ มีหมุดอยู่1ตัว2ตัวแล้วก็สันท้ายเนี่ยร้อยเชือกได้นะฮะ ตัวเต็มเลยนะครับผมไม่ใช่มีแค่ขวานที่เป็นด้านบนที่เป็นเหล็กนะคือแบบมันเป็นตัวเต็มเลยนะฮะนี่นะเป็นวัสดุคือเป็น 440C ไม่ใช่เหล็กผมก็พูดไปทั่วนะฮะ และตัวนี้จะเป็นโลโก้แล้วก็ number นะครับผมจะเป็น702นะครับผมก็ถ้าเกิดโทรมาหาผมเนี่ยก็บอกได้เลยว่าขวานตัวเล็กนะฮะด้ามไม้ไมกาต้ารู้กันนะครับผมขวานเล็กตัวนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยววัดความยาวกันหน่อยดีกว่านะฮะ ความยาวตลอด เล่มขวานเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่7 นิ้วครึ่ง นะ ความกว้างของขวาน เดี๋ยวผม ล็อกให้ดูแบบนี้นะ อยู่ที่3 นิ้วครึ่งนะครับก็ถือได้ว่าเป็นขวานที่ กระทัดรัดนะ ฟันไม้ได้ตั้งแคมป์ได้เวลาคุณผู้ชมจะไปตั้งแคมป์ที่อุทยานแห่งชาติหรืออะไรเงี้ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเหมาะกว่านะครับเพราะว่ามันกระทัดรัดคุณจะถือตัวใหญ่ไปก็ยังไงอยู่นะฮะ แล้วความคมนะฮะเป็นขวานที่คม สุดๆไปเลยนะเดี๋ยวผมต้องเอามุมนี้อ่ะ นี่นะฮะแฟบเลยโอ้โห คมนัวมีดนะอ่ะนี่ ใช้ได้จริงนะผมเคยเอาไปลองใช้ที่ ตั้งแคมป์แล้วนะครับรุ่นนี้แหละผมเอาไปลองมาแล้วนะฮะ ใช้ดีมากนะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่450 บาทมีแค่2เล่มเท่านั้นนะครับใครจะรับก็บอกผมได้เลยจ้าอ่ะ เดี๋ยวเราต้องขายกันแบบยำใหญ่เหมือนเดิมนะผมว่าได้ feel ได้อารมณ์กว่าเพราะว่าบางท่านเนี่ยเข้ามาดูคลิปบอกว่าอาจารย์ มันไม่ได้อรรถรสเหมือนเดิมอาจารย์ขายแบบว่า แบบอรรถรสเหมือนเดิมได้ไหมขายคลิปนึงมีแค่ไม่กี่ชิ้นเงี้ยเพราะว่าไม่มันนะฮะอ้าวจัดไปครับ ผมจัดให้อยู่แล้วนะเพราะว่าผมปรับดีไซน์ตาม คำเรียกร้องของคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เบอร์โทรนะครับท่านผู้ชมดูด้านล่างได้เลยนะตัวคำอธิบายได้เลยนะครับต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้ขึ้นหน้าจอให้นะฮะเพราะว่าบางท่านก็คอมเมนต์มาบอกว่า มันขวางอาจารย์ <laughs> ผมก็ต้องทำตามนะฮะเพราะผมก็ต้องทำตามลูกค้านะอ่ะต่อมาดูตัวเล็กไปแล้วดูตัวนี้บ้าง เป็นขวานจี๊ปนะครับตัวใหญ่ ราคาอยู่ที่550 บาทนะครับเปิดราคาให้ก่อนเลยส่งฟรีด้วยเอาขวานเนี่ย นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นขวานจี๊ปที่ โอเคผมว่าอยู่มันต้องมีนะ แพงกว่าตัวเมื่อสักครู่นี้100แต่ว่าดีไซน์แล้วก็เรื่องของ การเปรียบเทียบกันนั้นเปรียบเทียบไม่ได้นะเพราะว่าด้ามไม้เมื่อกี้เป็นลักษณะของด้ามไม้ไมกาต้านะมันก็จะ ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับมีความหรูหรามากยิ่งขึ้น ตัวนี้เป็นงานแบรนด์จี๊ปนะครับผมแล้วก็จะเป็นขวานที่มีน้ำหนักดีนะฮะตัวล็อกเป็นผ้าไนล่อนนะครับผมที่ผมรู้สึกว่า โอเคอันเนี้ยเนี้ยบกว่าเมื่อสักครู่เอาให้เมื่อกี้ผมลืมใส่เข้าไปในซองแล้วเนี่ย ลืมเก็บ ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ คือเจ้าตัวเนี้ยซองผ้าไนล่อนน่ะทำมาเนียนกว่าเนียบกว่านะฮะแถมไม่พอนะฮะแถมซองแบบไคเด็ดมาให้ด้วยนะฮะซองไคเด็ดตัวเนี้ยมันจะเหมาะเวลาที่คุณผู้ชมเข้าไปตั้งแคมป์จริงๆเนี่ยเวลาที่เราใช้ซองนี้เนี่ยมันจะป้องกันการที่ขวานนะมันจะโดนเอวเรานะครับผมมันเหน็บเข็มขัดได้ไหมฮะ ก็ใส่เข็มขัดปั๊บเอาขวานเหน็บไว้เลยแล้วก็ล็อกกึ๊บไว้นะฮะมันก็อยู่ นะพอจะใช้ปั๊บก็ดึงปั๊บออกมานะได้เลยฮะมีจะมีนะฮะ มีกระดุมอยู่นะครับผมนี่นะเป็นซองนะคุณผู้ชมก็ไปดัดเอานะเพราะถ้าเกิดผมดัดไปจะกลายเป็นมือสองทันทีนะเนี่ยนะมันจะมีล็อกเนี่ยหักล็อกเข้ามาก็กึ๊บพอดีนะครับผม เก็บไปนะในส่วนของตัวซองขายเด็ดผมแถมให้นะครับแล้วก็ด้ามขวานเนี่ยนะครับผมเป็นสีตรงนี้เป็นยาง ABS นะครับผมมีตาโลโก้แบรนด์จี๊ปด้วยนะฮะมีลายขรุขระเพื่อให้การจับเนี่ยกระชับยิ่งขึ้นสันท้ายร้อยเชือกได้นะฮะแล้วดีไซน์ตัวขวานเนี่ยนะครับผมเป็นสี two-tone แบบนี้นะฮะพร้อมกับเปิดคม 100% แถมวัสดุเป็นสแตนเลส 440C ด้วยนะครับผมขึ้นสนิมได้ยากแล้วก็ เรื่องของความคม คมแน่นอนนะฮะ นี่นะฮะ นี่ใครจะเอาขวานไปสับหมูก็ได้นะ <laughs> ก็คมเพียงพออยู่นะไปทำซอยจุเนี่ยพอได้นะฮะ <laughs> ตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่550 บาทส่งฟรีครับสำหรับขวานจี๊ปตัวนี้นะครับผมติดต่อได้ที่ใน Line แล้วก็ในส่วนของ ด้านล่างนี่เลยนะครับผมจะมี Line แอดแล้วก็เบอร์โทรนะครับผม ติดซองขายเด็ดอีกวะนะ ไอซองเข้าไปก่อนแล้วไม่ยอมให้ขวานเข้าไปตามเลย เดี๋ยวสักครู่นะ โอเค เห็นหลายคนบอกว่าแบบเดิมไลฟ์แบบเดิมไอ้ทำคลิปแบบเดิม <laughs> ได้อรรถรสมากกว่านะผมก็ต้องจัดให้นะฮะต่อมา อะไรดีเนาะเปิดได้ของไปละอันนี้แล้วกัน ผมเปิดงานโละๆดีกว่า ตอนนี้ต้องการหาทุนนะครับผมยอมขาดทุนไปเลยนะฮะอันนี้จะเป็นงานกล่องนะครับผม2กล่องนี้เป็นงานที่ ผมเรียกว่าไงเดียโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ แต่ต้องเอามาทำมันจะได้มีหลากหลายรูปแบบไงนะฮะจากปกติมันควรจะขายอยู่ที่ราคา600อ่ะตอนนี้ผมเอามา2กล่องโละนะฮะใครจะเอานะครับมีแค่นี้นะมีแค่คู่นี้คู่เดียวนะครับผมขายในราคา500 บาทส่งฟรีนะครับได้ไป2เล่มเลย นะตกเฉลี่ยอยู่ที่เล่มละ250 บาทแถมส่งฟรีต่างหากนะครับผมสุดคุ้มนะฮะตัวนี้อ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะฮะ ซองเป็นซองขายเด็ดแข็งๆแบบนี้นะครับผมมีน็อตจับ1ตัว2ตัวมีหมุดนะครับผมแล้วก็ด้วยส่วนของความยาว นะฮะ ความยาวตลอดเล่มนะครับผมจะบอกแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเพราะอีกตัวนึงก็เท่าๆกันนะฮะ31 เซนนะครับหรือว่า12 นิ้วนั่นเองนะฮะ12 นิ้วนะ1ฟุต1ไม้บรรทัดพอดีแต่พอชักมีดออกมาเนี่ยตัวนี้มันเล็กเกินนะครับผมไม่รู้จะขายในราคา600ได้ยังไงให้ผมขายเท่านั้นผมไม่เอาอ่ะผมไม่ยอมนะเล่นขาดทุนดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะดีไซน์ด้ามจับเนี่ยค่อนข้างตรงนี้มันจะเป็นเหล็กกลวงนะครับผมแล้วก็จะมีรู2รูนะครับผมนะจัดไปนะครับผม นะใครจะเอาบอกได้เลยนะฮะ อย่าซื้อแยกเลยครับแพงเอา500 บาทของคุณผู้ชมเนี่ย ได้ไป2เล่มมันจะคุ้มกว่า ถ้าซื้อแยกเล่มมาแพงแพงผมไม่อยากขายแยกเล่มนะฮะ อีกตัวหนึ่ง ดีไซน์ทหารนะฮะ คือพวกมันมาแบบว่าไม่หรูหรามาเห่าเลยคุณผู้ชมลองดูครับผมเนี่ยนะเชือกเนี่ยตอนแรกอะถ้าเกิดเป็นทหารเนี่ยเขาจะทำให้มันมีความรวดเร็วในการใช้ในการเก็บใช่ไหมครับเพราะว่าทหารเนี่ยเขาต้องการทำความเร็วแต่เจ้าตัวเนี้ยมันแบบโอ้โหดูฮะ กว่าจะเก็บได้โคตรลีลาเอาอันนี้ใส่ไม่พอ นะดูนะผมใส่อย่างยากเลยต้องเอาไอ้พันนี้ยัดเข้าไปอีกนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าในความเป็นจริงอ่ะเวลาเราใช้งานจริงๆแล้วเจอสถานการณ์แบบที่ต้องใช้ความเร็วแล้วต้องมายัดอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าไม่ทันกินนะฮะ <laughs> คือพูดก็ตามตรงเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเก็บสวยๆได้นะคอลเลคชันสวยๆนะครับด้ามเป็นซองแข็งนะครับผมมีรอยกวางมูดแบบนี้นะครับผมใบมีดออกมาครับใบมีดน้ำหนักดีนะตัวเนี้ย ใบมีดตัวนี้ไม่น่าเกลียดนะฮะ น้ำหนักดีแต่ว่า สวดทรงดีไซน์ของมันเนี่ย ในการเก็บเนี่ยผมบอกเลยว่าผมตินะฮะโอเคนะครับผมก็2ชิ้นนี้จัดไป500 บาทนะครับใครจะเอาก็บอกว่าเอางานกล่องนะครับแพ็คคู่500 บาทนะครับผมนะฮะใครอยากจะให้ผมมีทุนไปหาซื้อมีดใหม่ๆมาก็อุดหนุนได้นะครับผมขาดทุนนะตอนนี้ขาดทุนผมบอกเลย ไม่น่ารวมตัวเอามาเลยฮะ แต่ก็ดีเหมือนกันได้คลิปที่มีมีดที่หลากหลายนะฮะก็ถือว่าเจ็บให้คุณผู้ชมดูว่า มีดบางรุ่นมันก็ไม่คู่ควรกับเงินที่เวลาเราเสียเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ไม่ใช่หมายถึง2ตัวนี้นะมันก็ดีในแบบของมันนั่นแหละนะฮะอันนี้นะอ่ะโอเค อ่ะต่อไปครับ นี่ดีกว่า ดำแดงสักหนึ่งเล่มฮะ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมภูมิใจนะเวลาผมขายอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีคุณภาพอันนี้นะ ราคา600 บาทสำหรับเจ้าตัวดำแดงตัวนี้นะครับผม แกะกระดุมออกมาครับซองเป็นซองผ้าไนลอนนะครับผมสามารถร้อยเข็มขัดได้นะฮะแล้วตัวมีดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดึงมาดีๆนะ ดึงมาดีๆนะครับนี่ ดึงอันนี้ออกกรึบเนี่ยนะครับผมสำหรับตัวมีดเนี่ยนะครับผมจะเป็นสีดำแดงแบบนี้นะฮะ two-tone full tang ใบตายนะครับผมและความคมเนี่ยคมมากนะ อันนี้ภูมิใจอันนี้รีวิวกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับเอามาลองคมกี่ครั้งก็ดูแบบสนุกอะผมสนุกเวลาลองคมตัวเนี้ยเห็นไหมครับแฟบคมกริบนะฮะ เนี่ย มันสนุกอะ เนี่ยนะครับผมมันไม่ขายหน้าเลยนะเราจะต้องมานี่นะครับผมเนี่ยแฟบเลยฮะ เอ้า นะฮะ เหลือตัวเดียวครับสำหรับดำแดงตัวนี้ฮะมีดดำแดงตัวนี้เหลือตัวเดียวครับผมราคา600 บาทนะครับผมฟรีค่าจัดส่งนะฮะ วันนี้โอ้โหฟรีค่าจัดส่งหลายชิ้นเลยนะ <laughs> อย่าให้ภรรยารู้นะภรรยาด่าผมนะ โอเคนะครับผมอ่ะ ไปต่อไปต่อ11 นาทีแล้วโอ้โห อันนี้อัพโหลดกันแบบแทบไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวนะเนี่ย อ่ะอยากดูแบบไหนฮะคุณผู้ชมคอมเมนต์ให้ผมทีว่าอยากดูแบบไหนเนี่ย ผมจะได้ไปหามานะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่ผมจะหามาผมต้องมีทุนก่อนนะ <laughs> ซึ่งตอนแรกเนี่ยทุนของผมก็ไปกับการ ทำนู่นนี่นั่นวางระบบไปเรื่อยนะฮะ จนวันนี้อ่ะโอเค อ่ะอันนี้เหลืออยู่ตัวนึงนี่หว่า อันนี้เหลือตัวนึงนะ แลมโบ้3จริงๆอ่ะคุณวุฒิ เขาจองไว้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมติดต่อคุณวุฒิไม่ได้เลยนะฮะไลน์ก็หาไม่เจอ ก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าคุณวุฒิได้เห็นคลิปนี้นะครับผมจะเก็บให้คุณวุฒิ สักแป๊บหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีคนเอาผมต้องขายจริงๆเพราะว่าเงินทุนผมไม่มีนะฮะ นะครับผมไม่ใช่คุณวุฒิเขาไม่เอานะแต่ผมหาทางติดต่อไม่ได้จริงๆนะครับผมหาไม่เจอนะฮะ ไม่รู้ว่า ยังไงนะครับผมใน Line ก็หาไม่เจอนะครับยิ่งผมใช้ Line OA ด้วยนะครับผมหาให้ไม่ได้นะมันเป็นนโยบายของทางเราที่ไม่สามารถทักไปหาลูกค้าได้เพราะกลัวมิจฉาชีพนั่นเองนะครับเป็นซองหนังแท้นะครับผมสำหรับ Rambo 3 ตัวนี้นะครับผมเป็นซองหนังขนาดใหญ่เลยสามารถร้อยเข็มขัดได้แล้วก็มี ตัวล็อก1ตัวนะครับผม อ่ะ แล้วก็จะมีแบบนี้ครับ ดีไซน์ใหญ่ๆจัมโบ้จัมโบ้แบบนี้นะฮะสำหรับ Rambo 3 นะครับผมนี่ นะฮะ จุดข้อดีของมันคือทรงมันเท่ดีไซน์มันจ้าบถือแล้วมันว้าวนะครับผมมี รูระบายอากาศตรงนี้ด้วยแหละคนบอกว่าอาจารย์มันจะต้องถึงกับติดรูระบายอากาศเชียวหรือนะฮะตัวตรงนี้จะช่วยแทนร่องเลือดได้นะ1ข้อและข้อ2คือเวลาคุณหั่นอะไรก็ตามแต่เวลาเนื้อมันแปะตรงนี้มันจะหลุดได้ง่ายขึ้นนะครับผมยิ่งเนื้อสัมผัสกับมีดเยอะๆมันจะดูดนะครับผมนี่คือที่มาที่ไปนะครับข้อเสียของมันคือเจ้าตรงด้ามตัวนี้มันจะหลวมง่ายนะครับท่านผู้ชมฮะนี่พูดก็ตามตรงเลยนะรีวิวใครได้ไปเนี่ยตอนนี้มันยังแน่นอยู่ใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะหลวมนะครับผมจริงๆนะฮะนี่ผมลองมาหลายตัวแล้วนะครับผม ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่750 บาทนะครับผมส่งฟรีนะฮะ โอเคนะฮะเรื่องของความยาววัดความยาวให้อย่างเดียวแล้วกันนะครับผมเรื่องของอื่นๆเนี่ยก็เคยทำไปหลายคลิปแล้วตอนนี้ไม่อยากพูดซ้ำเพราะว่า FC ที่ตามมานานเขาจะเบื่อเอานะครับผม อ่ะ ความยาวนะครับผมจะอยู่ที่16 นิ้วนะฮะความยาวของใบมีดอยู่ที่11 นิ้วนะครับผมความกว้างอยู่ที่ 5.5 นะครับไม่ถึงว่า5 เซนนะอยู่ที่5 เซนนะครับผม นะครับอ่ะจัดไปครับ750 บาทส่งฟรีนะจ๊ะ ใครจะเอาก็ทักได้เลยนะครับ โอเค14 นาทีแล้วนะ มีอะไรบ้าง อยากจะไล่เรียงงาน ต่างประเทศให้หมดก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆวันนี้ผมอาจจะลงอีกสักคลิปหนึ่งเป็นงานวัตถุมงคลนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีดเหล็กน้ำพีมาแล้วนะครับทั้งท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ทั้งองค์ฤาษีมาพร้อมสำหรับการส่งแล้วแต่ว่าน่าจะเป็นถ้าหมดจากล็อตนี้ก็น่าจะห่างหายไปสักพักหนึ่งสำหรับมีดเหล็กน้ำพีเพราะว่า เขาผลิตไม่ทันไม่พอก็คือต้องใช้เวลาในการปลุกเสกด้วยมันต้องหาเรื่องงามยามดีในการปลุกเสกนะครับผมไม่ใช่ว่าวันไหนก็ได้มันก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่ะโอเค อะไรอีกเนาะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่ะ เอานี่ฮะ ขออนุญาตโละขายอีกนะครับผมสำหรับ มีด ซองแข็งแท่งแมกนีเซียมนะครับหลายคนขอเข้ามาว่าอาจารย์เอามาให้หน่อยเอามาให้หน่อยพอเอามาปั๊บไม่มีใครเอา <laughs> ไม่ว่ากันไม่เป็นไรนะครับผมแล้วแต่ feel นะฮะผมขาย500 บาทส่งฟรีเอ้านะผมต้องการเอาทุนตรงนี้ที่จมตรงนี้มาซื้อของใหม่คุณผู้ชมจะได้เห็นอะไรที่แปลกๆใหม่ๆบ้างนะครับ อ่ะโอเคครับ อะไรอีกดีเอ้ามีเชฟฮะ มีเชฟมีอยู่1ชิ้นจริงๆตัวนี้ราคา 1,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้ผม รอคนมาซื้อไม่ได้แล้วผมต้องรีบปล่อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ทีซูบาราชินะครับผมแบรนด์แท้จากญี่ปุ่นนะครับผมแล้วตัวมีดเนี่ยนะฮะแบบนี้ เป็นปล้องไม้ไผ่ จริงๆมันควรจะต้องปล่อยราคา1,000เพื่อให้ผมเนี่ยพอที่จะทำกำไรได้บ้างนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วนี่นะฮะ นี่นะครับผมมีตาทีซูบาราชิด้วยนะครับผมเป็นมีดเชฟ อย่างแจ่มเลยนะครับผมแล้วตรงนี้จะเป็นคล้ายๆลวดลายบ้องไม้ไผ่นะแต่ไม่ใช่บ้องไม้ไผ่นะอันนี้ไม่ใช่บ้องไม้ไผ่นะครับคุณผู้ชมแต่ลวดลายเหมือนบ้องไม้ไผ่เฉยเพราะว่ามีเป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้นะครับผมแต่ว่า ตรงนี้ค่อนข้างสวยนะครับผมของจริงคมมากนะฮะอ่ะไหนๆก็ไหนต้องรีวิวซะหน่อยอู้ชนกล้อง วันนี้แบบตะกุกตะกักมากนะอ่ะ เนี่ย โอ้โหคมจัด นี่นะฮะ แฟบแฟบแฟบเลยนะครับผม เอ้า จัดไปลดราคาแบบสุดๆเลยนะฮะเข้าเนื้อกันไปเลยนะแต่ว่าเข้าเนื้อไม่อยากให้เจ็บมากนะครับ700 บาทส่งฟรีครับสำหรับมีดเชฟตัวนี้ งานแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะสั่งข้ามประเทศมาเจอราคา700 บาทนะ แต่ผมเก็บไว้นานไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ผมจะต้องหาทุนมาเอาของใหม่มาลงนะผมพูดย้ำเลยนะเพราะว่ามันจริงๆนะ มีดเนี่ยผมสต็อกไว้เยอะก็ไม่ได้เพราะว่าบางทีความต้องการของคุณผู้ชมอะบางทีผมสต็อกอันนี้ไว้เยอะเพราะว่าคราวที่แล้วคุณผู้ชมขอกันพอปั๊บเนี่ยอ้าวคนไม่ซื้อมาเอาขออันใหม่ผมก็ไปสต็อกอันใหม่มาคนไม่ซื้อพอดี มันก็แบบนี้เนี่ยอ่ะ โอเค Browning นะครับผม นะ งานมีดพับนะวันนี้มี3ตัวนะครับผมที่เหลืออยู่นะฮะ พร้อมส่งสำหรับตัวแรกนะครับเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมเปิดสะบัดออกมาปั๊บเนี่ยนะฮะ ใบมีดดีไซน์สวยงามแล้วก็แปลกตานานๆครับผลิตมาทีนะครับผมสามารถร้อยเชือกได้ด้านหลังนะครับตรงนี้มีรู1รูนะฮะงานประกับเป็นงานสแตนเลส 440C นะครับผม อันนี้น่าจะเป็น 420C นะครับผมไม่ใช่ 440C นะฮะ ก็คมๆไปเลยนะครับสำหรับตัวสีน้ำเงิน Browning นะครับผมราคา250 บาทถ้าเกิดลงรายละเอียดไม่เยอะเนี่ยต้องขออภัยนะครับมันเยอะจริงๆผมจะต้องรีบทำเวลานะครับ ต่อมาครับงานชองหมิงครับผมชองหมิงจากจีนนะส่งเข้าประกวดนะครับผมลวดลายดามัสกัสนะฮะ ดีไซน์สวยงามแบบนี้ครับผมด้ามจับไม้แท้นะครับผมแต่ว่าลวดลายดามัสกัสเนี่ยเป็นเหล็ก 420C 420C นะเป็นสแตนเลสนะครับไม่ใช่เหล็กนะเป็นสแตนเลสนะครับผมคมๆแบบนี้นะครับผมราคา250 บาทถ้าไวขออภัยนะครับผมต้องรีบทำเวลานะต้องรีบหาเงินแล้ว <laughs> ตอนนี้ทุนร่อยหรอมากนะครับผมทุนจมอยู่ที่ของเยอะมาก อันไหนปล่อยแบบขาดทุนได้ไม่มากเนี่ยแปลว่าขาดทุนแบบเล็กน้อยเงี้ยต้องรีบปล่อยเลยนะเพราะว่าผมจะไม่มีตังค์ไปลงของชิ้นใหม่แล้วนะครับ อ้าวตัวนี้เป็นงาน Browning ตัวใหญ่นะครับงานกล่องแล้วก็ดีไซน์เป็นแบรนด์ นี่ครับผม คนชนเผ่านะฮะ ราคาอยู่ที่250 บาทครับสวยๆแบบนี้นะฮะ เหล็ก DA80 นะครับผมนี่ถ้าทรงนี้เหมือนจะเป็นเหล็ก D2 ป่ะเนี่ย คราวที่แล้วผมบอกเป็นสแตนเลสไปนี่หว่าเนี่ยมัน D2 นะเนี่ยโอเค ไม่เป็นไรฮะเอาก็จัดไปครับ250 บาทนะครับผมอันนี้เสียค่าส่งนะอันนี้ไม่ได้ส่งฟรีนะครับเพราะว่า ถ้าส่งฟรีแล้วมันจะเจ็บหนักเกินนะ โอเค ผ่านไปสำหรับงานมีดพับนะครับผม แล้วก็ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับใครที่อยากดูงานโคลัมเบียที่มีประมาณสัก4หรือ5แบบก็เจอกันได้ตอนบ่ายโมงนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมต้องรีบทำเวลานะฮะไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ